สวัสดีครับแฟนรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ คุณวาสนานาน่วมนะครับ ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าว สายกระทรวงกลาโหม แล้วก็สายทหารนะครับ ก็ได้ทวีตข้อความนะครับ เกี่ยวกับ หมวดเตาะกระตอย TikTok นะครับ ตอนนี้ ก็มีทหารหญิงเล่น TikTok มา ช่วยทำประชาสัมพันธ์นะครับ ให้กับ ทาง กระทรวงกลาโหมนะครับ ก็น่าสนใจดีนะครับข่าวนี้ ตอย TikTok กลาโหมรุก TikTok ดึงหมวดกระตอยซีเลบ TikTok เสริมทีมกลาโหม สื่อสารทำความเข้าใจให้ข้อมูลแบบง่ายๆ สบายๆ เป็นธรรมชาติตามสไตล์ หมวดกระตอย ร้อยโทหญิง บรารี อารี รัชสกุลซีเลบใน TikTok มีผู้ติดตามเกือบ สี่แสน คนครับแอด TikTok นะฮะ หมวดกระตอย TikTok ก็มีคน retweet ไปนะฮะ อุ้ยโทษครับ มีคน retweet ไป แปดสิบห้า นะครับ อันนี้ก็มีคนก็เอา TikTok มา TikTok โชว์ความอุบาทใกล้ฝั่งความวิปริตในการปกครอง
เพราะฉะนั้นไปหา
นี่ใครอ่ะ
สองร้อยห้าสิบคนนี้
คุณลุงชัยใช่ไหม
มีสิทธิ์ร่วมในการโหวตคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ต่อไปนี้จะโหวตนายกรัฐมนตรีต้องใช้เสียงสามร้อยเจ็ดสิบห้า คสชมีอยู่สองร้อยห้าสิบ
ตอนนี้ก็ตอบกลับไปที่วาสนานาน่วมนะครับ คนนี้ทหารหรือบาเดี่ยว เห็นกองทัพชอบมาโหนคนดังจะไม่มีวิธีอื่นประชาสัมพันธ์แล้วหรือ คนนี้ตอบไปนะครับ บอกว่ากระจอก ถึงยังไงผมก็จะไม่เปลี่ยนใจไปจาก Deep Blue Sea ครับ อ๋อ หมายถึงว่าก็คือ ถึงยังไงก็ตามเขาอยู่ ตามคุณวาสนาอยู่นะครับ ใช่เรื่องครับ ทบมีค่าเอาแค่สวยหล่อมาโปรโมทงี้หรือ เอาความสามารถทางด้านความมั่นคงทหารดีกว่าไหม อันนี้ดูเหมือนดูถูกแค่สวยก็ทำงานได้ คนนี้ตอบว่าตามบาย ไปมันทุกแอปเด็กเขารู้ว่าอันไหนใช้เฟซอันไหนจริง อันไหน real นะ อันไหน real นะจะเป็นงี้มากกว่านะ แค่เห็นชุดทหาร ชุดตำรวจเขาเกลียดกันแล้ว เขาว่า ปัญญาอ่อน เล่นงานกองทัพเหรอ เล่นโซเชียลสามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัญหาได้ยัง หน้าคล้ายๆกันครับ ว่าวาสนาดูจะเครียดๆนะ คุณดูเครียดมาเต้นกับดิฉันด้วยกันไหม นี่คุณปรีนานะฮะ โอ้โห เห็นละ เห็นละ นี่นี่นี่มาดูตรงนี้ดีกว่าครับ คนตามเกือบสี่แสนดูสิ อันนี้สมัยก่อนนะ ติดตามเกือบสี่แสนจริงป่ะ ผู้ติดตามหมื่นหนึ่ง นะ ดูหน่อยครับ My Day อันนี้แฟนเป็นทหาร ด้วยความที่เราเป็นทหารทั้งคู่ เวลาที่ใกล้กัน เราต่างรู้สึกว่าเรามีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ ถ้าเรามีเวลาเราจะพยายามที่จะติดต่อกันตลอดระยะทางและอุปสรรค ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับเราเพียงแค่คิดถึงมากเท่านั้น โอ้โห หวานจัง กว่าจะเป็นผู้หมวด ภารกิจเสร็จแล้วกลับบ้านได้ค่ะ โอ้ หวานมากเลยอะ สอบบรรจุทหารอย่างไรพี่ช่วยแนะนำการอ่านหนังสือ ข้าราชการหน่อยได้ไหม หนูอยากเป็นทหารมากเลย ไอดอล อะไรพอสวิดีโอ อันนี้น่าจะเป็นสอนแต่งหน้านะ โอ้โห นี่ฮะ กระทรวงกลาโหม เอาได้ซะ นี่ไม่ได้โชว์ความแกร่งเลยนะ โชว์แต่ความ เขาเรียกอะไรผม ไม่รู้จะใช้ศัพท์วัยรุ่นยังไงดี โชว์ความหวานแล้วกัน เอางี้ดีกว่า ไม่ได้โชว์ความแกร่งเลย โชว์ความหวาน โชว์ความสวย นะฮะ นี่ฮะ ดูกันใหญ่นะ ดีดดิ้นไปกันใหญ่ ผลไม้เขายังเลือกสวยๆมาวางขาย ทำไมการประชาสัมพันธ์เลือกแต่สวยๆ งามมาเสริมทัพบ้างไม่ได้ การงานทำบ้างนะ เขาจ้างมาทำงาน อยากจะทำเซเลบก็ลาออกไปเดินสายอาชีพดาราเลย นี่เป็นการเอาภาพลักษณ์ของคนที่มีชื่อเสียงมาปกปิดการกระทำของเผด็จการของตัวเอง ราชินี TikTok มีความเห็นยังไงนะ แค่ TikTok ก็ไม่เหลือความบันเทิงแล้ว สงสัยต้องลบแอปทิ้งถ้า กองทัพมา พี อาร์ ไร้ประโยชน์นะครับ มีคนเขียน อนาคตจะได้เข้าคอลเลกชัน เข้าไปดูมีคน follow แค่ หมื่นสองพัน เอง ก็อาจจะไม่จริงอย่างที่คุณวาสนาบอกหรือเปล่านะครับ ภาพละหางผลปี้ เพราะทำรัฐประหารเข้ามาเล่นการเมืองประชาชนหมดศรัทธาในการ ในทหารยุคปัจจุบัน ไอ โอ ก็เกือบ สี่แสน จะมีผลอะไร นี่หรือนักข่าวสายทหารแก่ๆ ทำไมไม่ไปซ้อมรบ นี่ครับ ทำไมไม่ไปซ้อมรบคิดแบบทหารจริงๆ โอเคครับ แฟนรายการครับ ก็ขอบคุณที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ พอมาดูใน ไอ จี แล้วเนี่ย ก็ไม่ได้มีความเป็นทหารเลยนะ อารมณ์เป็นสายดารา จริงๆทหารต้องไปซ้อมรบนู่นนะครับ โอเคครับ ก็ นี่ฮะ คุณวาสนานาน่วม ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ สวัสดีครับ